ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับผมพล MotoRival อีกเช่นเคย วันนี้ครับผมจะขอมาชี้แจงเกี่ยวกับคลิปก่อนหน้าที่ผมได้แจ้งไปเรื่องของราคา Triumph สี่ร้อย นะครับว่ามีการ recheck กับทาง Thailand มาแล้ว และทาง Thailand เนี่ยยืนยันว่ายังไม่ได้เคาะราคาทำให้หลายคนเข้ามาคอมเมนต์ครับแล้วก็อาจจะเกิดความสับสนว่าตกลงมันมั่วหรืออะไรยังไงข่าวลืออันไหนเป็นจริงยังไงกันแน่นะครับ เดี๋ยวผมต้องเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนว่า คือพอดีทางเราครับทีมผมเนี่ยครับก็เห็นราคาออกมาว่าอยู่ที่ หนึ่งหกเก้า แล้วก็ หนึ่งแปดเก้า ตรงนี้ครับ ซึ่งมันจะเป็นตัวเลขที่เหมือนเคาะออกมาเลย ผมก็เลยได้ลองไปสอบถามข้อมูลนะครับ recheck กับทาง Thailand ซึ่ง Thailand เนี่ยก็บอกว่ายังไม่มีการเคาะราคาที่ชัดเจนออกมา แต่อยากจะให้อธิบายไปว่าไม่ข้าม สองแสน เป็นอย่างนี้ดีกว่านะครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้มันก็คือข้อมูลเดิมกับตอนที่ผมได้รับมาตอนแรกที่เปิดตัวแบบ global launch ซึ่งณตอนนั้นน่ะทางทีมงาน MotoRival เราก็ได้รับเกียรตินะครับไปร่วมประชุม Conference ก่อนนะครับ แล้วก็เอาข้อมูลต่างๆเนี่ยมา embargo เพื่อรอปล่อยพร้อมกันทั่วโลก ณ ตั้งแต่วันนั้นที่ Conference น่ะผมก็ได้ข้อมูลมาครับว่าจะไม่ข้าม สองแสน บาท อันนี้คือข้อมูลแรกตั้งแต่เปิดตัวเลย แล้วหลังจากนั้นเราก็มีการเล่นข่าววิเคราะห์ราคารวมไปถึงการเปิดราคาที่อินเดียมาครับ จนเมื่ออย่างที่บอกครับเมื่อประมาณวันก่อนน่ะทางทีมเราเพิ่งเห็นผมก็เลย recheck ข้อมูลกับทาง Thailand อีกทีนึง ซึ่งอันนี้ผมต้องขอโทษทุกคนด้วยจริงๆที่ว่าผมอาจจะไม่ได้เช็คกับทาง dealer ก่อนนะครับ จนล่าสุดเนี่ยก็เลยโทรสอบถามไปเช็คกับทาง dealer แถวบ้านผมครับที่ Triumph Praram ห้า อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ได้รับข้อมูลมาตรงกันครับ ก็คือว่าก่อนหน้านี้จะมีการประชุม dealer ของ Triumph นะครับทั่วประเทศ แล้วทาง dealer ก็ได้สอบถาม Thailand ไปว่า คือจะเปิดรับจองอ่ะเขาอยากได้ range ราคาที่มันแบบแคบลงมาใกล้ลงมาครับ เพื่อให้ผู้บริโภคครับสามารถจับจองได้อย่างมั่นใจนะครับ คือไม่ใช่แบบจองโดยที่ไม่รู้ราคาอะไรพวกนี้ครับทำให้ทาง Thailand เนี่ยก็เลยแจ้งกับทาง dealer มาว่าเป็น range ไม่เกิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น สำหรับตัว Speed สี่ร้อย และก็ไม่เกิน หนึ่งแสนเก้าหมื่น สำหรับตัว Scrambler สี่ร้อย เอ็กซ์ ครับอ่ะอันนี้ก็คือข้อมูลที่ได้รับยืนยันมาจากทาง Triumph Praram ห้า นะครับ แต่ถ้าเอาตัวเลขเป๊ะๆเนี่ยทาง Triumph Praram ห้า ครับก็แจ้งมาว่ายังไม่มีตัวเลขเคาะออกมาที่ชัดเจนบอกได้ว่า range ตรงนี้มันแคบลงเหลือ สิบเจ็ด กับไม่เกิน สิบเก้า ประมาณนี้ราคาจริงครับ รอปลายปีนี้ครับ เปิดตัวซึ่งก็คาดว่าน่าจะเปิดในช่วง Motor Expo แล้วก็จะทยอยเริ่มนะครับ ส่งมอบเนี่ยก็ประมาณช่วงไตรมาสแรกของปีหน้าครับผม ครับแล้วก็ผมได้สอบถามทาง Triumph Praram ห้า นะ ดังนั้นถ้าเกิดใครสนใจอยากจะจับจองหรือไปสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถติดต่อได้ทาง Triumph Praram ห้า เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ description ทางด้านล่างอีกทีหนึ่งครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ ก็สุดท้ายนี้ครับผมต้องขอโทษเพื่อนๆทุกคนละกันนะครับ ที่อาจจะทำให้สับสนเกี่ยวกับข้อมูล เพราะว่าเรา recheck ไปที่ทาง Thailand ฝั่งเดียวไม่ได้ recheck มาทาง dealer ด้วย เอาเป็นว่าในครั้งต่อๆไปหรือมีข้อมูลข่าวสารอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมจะขออนุญาต recheck ข้อมูลให้มันครบถ้วนก่อน แล้วก็เดี๋ยวนำเสนออีกทีหนึ่งครับ